กราบเรียนท่านรองผู้อำนวยการ คุณครูทุกท่านและก็คณะผู้ปกครองทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะดิฉันนางสาวจุฑามาศนิลวรรณนะคะเป็นหัวหน้างานกิจการนักเรียนนะคะวันนี้นะคะจะขอพูดเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนเรานะคะเมื่อสักครู่นะคะท่าน คุณครูธารินีนะคะได้แจ้งเกี่ยวกับในส่วนของ ผลการเรียนไปแล้วนะคะว่าการขาดเรียนของนักเรียนนะคะมีผลกับการเรียนอย่างไรนะคะ ทีนี้นะคะจะขอชี้แจงเพิ่มเติมว่าในการมาโรงเรียนของนักเรียน เราจะถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะในส่วนที่เป็นผลการเรียนและก็คะแนนความประพฤติ งานวิชาการจะดูแลในส่วนของผลการเรียนส่วนงานกิจการนะคะจะดูแลในส่วนของคะแนนความประพฤติ เมื่อนักเรียนทุกคนนะคะได้เข้ามาโรงเรียนนะคะจะ มีคะแนนเท่ากันคือ100คะแนน ซึ่งคะแนนตรงนี้นะคะนักเรียนจะ มีสามารถ ได้คะแนนเพิ่ม หรือลดนั้นขึ้นอยู่กับการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะซึ่งในปีการศึกษานี้นะคะโรงเรียนเราก็ได้มีโปรแกรมนะคะระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะที่ทำให้ท่านผู้ปกครองสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนะคะตามที่เอกสารนักเรียนได้แจกไว้นะคะผู้ปกครองจะเห็นกระดาษแผ่นนี้นะคะ ทุกท่านได้ใช่ไหมคะค่ะในกระดาษแผ่นนี้นะคะ จะมี เว็บไซต์นะคะก็คือเป็นเว็บไซต์ให้ผู้ปกครองสามารถพิมพ์เข้าไปในระบบได้เลยหรือหากท่านใดมีไลน์นะคะสามารถสแกน QR code นี้นะคะเสร็จแล้วจะปรากฏเป็นหน้าต่างของระบบดูแลช่วยเหลือขึ้นมา เป็นหน้าต่างนี้นะคะซึ่งพอขึ้นมาแล้วนะคะให้ผู้ปกครองสามารถคลิกเข้าไปในส่วนของครูของผู้ปกครองได้เลย จากนั้นในระบบเนี่ยจะ ให้กรอกเลขบัตรประชาชนของนักเรียนนะคะเพียงแค่ผู้ปกครองกรอกเลขบัตรประชาชนของนักเรียนจะขึ้นมาให้ดูเลยว่า วันนี้กิจกรรมหน้าเสาธงมาหรือเปล่า จะขึ้นเลยนะคะว่ามาหรือขาดหรือหากผู้ปกครองลาแจ้งครูที่ปรึกษาแล้วก็จะขึ้นลา ในส่วนที่ลาคะแนนจะไม่โดนหักเป็นศูนย์แต่หากนักเรียนขาดการเข้าร่วมกิจกรรมโดนหักคะแนน2คะแนนแต่ถ้านักเรียนมานักเรียนก็จะได้คะแนนเพิ่มตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนความดีที่เขา มีวินัยมีความรับผิดชอ ในการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะซึ่งตรงนี้สามารถตรวจสอบได้ทีนี้ในระบบนี้สามารถตรวจสอบดูอะไรได้บ้าง 1. การเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงนะคะในตอนเช้านะคะซึ่งตอนเช้าเนี่ยครูที่ปรึกษาจะทำการเช็คช่วงเวลา 8:10 ถึง 8:30 นะคะหากเลยจากนั้นไป นะคะนักเรียนไม่มาร่วมกิจกรรมก็คือขาด ค่ะ 2. ผู้ปกครองสามารถตรวจเช็ครายการการทำความดีของนักเรียนได้ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนช่วย คณะครูในการจัดสถานที่ในกิจกรรมวันนี้อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้คะแนนความดีเพิ่มหรือการที่เข้าร่วมกิจกรรมพิเศษเช่นวันไหว้ครูวันแม่ วันภาษาไทยอย่างเงี้ยค่ะโรงเรียนก็จะมีการกำกับติดตามเช็คชื่อโดยครูที่ปรึกษานักเรียนก็จะได้คะแนนความดีเพิ่ม แต่ถ้าหากนักเรียน และในส่วนของคะแนนหักคะแนนความประพฤตินะคะที่ไม่เหมาะสมเราก็จะมีด้วยนะคะนอกจากส่งเสริมแล้วก็มีการหักคะแนนเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้รู้ว่าการที่นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยนักเรียนจะได้รับผลคือโดนหักคะแนนนักเรียนจะต้องมาแก้ไขพฤติกรรมยกตัวอย่างเช่นทุกเดือนนะคะจะมีการตรวจทรงผม การแต่งกายและเล็บนะคะ หากนักเรียนไม่ทำตามที่โรงเรียนแจ้งระเบียบไปนะคะตรงนี้ก็จะโดนหักคะแนนซึ่งผู้ปกครองสามารถเข้าไปดูในระบบได้เลยว่าคะแนนที่โดนหักเป็นรายการอะไรวันที่เท่าไหร่นะคะเพื่อที่จะช่วยกำกับติดตามนอกจากคณะครูแล้วผู้ปกครองก็สามารถติดตามได้เพิ่มเติมนะคะ ที่มาในวันนี้นะคะหลักๆนะคะคือ เด็กที่ขาดเรียนหนีเรียนนะคะในส่วนของกิจการก็มีการหักคะแนนเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้ก็เลยอยากฝากย้ำผู้ปกครองว่าหลังจากที่ท่านได้ลองใช้ระบบแล้วนะคะรบกวนให้ท่านตรวจสอบดูว่า ลูกๆของท่านเนี่ยขาดไปกี่คาบแล้วนะคะแล้วก็วันไหนเราสามารถกลับไปถามสอบถามด้วยได้ด้วยนะคะว่าจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ หากเรากำกับติดตามซักถามเขาหลังเลิกเรียนเขาก็จะรู้ว่าการมาเรียนของเขาเนี่ยการขาดเรียนหรือโดดเรียนของเขาเนี่ย ผู้ปกครองเห็นนะอยู่ในสายตาเขาเขาก็จะเกิดความกลัวหรือตระหนักเกรงใจแล้วก็หนูเชื่อว่าเขาก็จะกลับเข้ามาในห้องเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ นะคะตรงนี้นะคะผู้ปกครองสงสัยเกี่ยวกับระบบไหมคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวหลังจากที่ที่ปรึกษามาพบครูมาพบท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะเดี๋ยวจะมีการที่จะชี้แนะแนวทางในการใช้ระบบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผู้ปกครองสามารถติดตาม ข้อมูลข่าวสาร ได้ที่เพจงานประชาสัมพันธ์โรงเรียนหรือว่างานสภานักเรียนได้นะคะเราจะมีการแปะลิงก์แล้วก็บอกวิธีการใช้อีกในช่องทางหนึ่งค่ะ ตรงนี้สงสัยไหมคะ มีท่านไหนเคยลองใช้แล้วบ้างคะยกมือขึ้นหน่อยค่ะ มีครูที่ปรึกษาห้องไหนที่แจ้งแล้วคะมีไหมคะ มีไหมคะม.3/1คุณพ่อใช้แล้วใช่ไหมคะม.2ใช้แล้วใช่ไหมคะเปิดให้ดูแล้วใช่ไหมคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อคะรบกวนแชร์หน่อยค่ะแบ่งปันหน่อยค่ะ
ก็ มี25กว่าอะไร200กว่า และอายุดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผม
คุณพ่อคิดว่าระบบนี้สามารถกำกับติดตามหลานสาวได้ดียิ่งขึ้นไหมคะ ค่ะ
หลานสาวถ้าไม่มีปัญหา มีปัญหาหลานชายครับ
ค่ะในส่วนที่หลานสาวได้คะแนนบวกดีขนาดนั้นนะคะซึ่ง สิ้นเทอมอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีการมาสรุปข้อมูลแล้วเราก็จะ ทำการมอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับนักเรียนคนที่มีวินัยรับผิดชอบและก็ปฏิบัติดีมาอย่างเงี้ยค่ะก็มีการส่งเสริมสนับสนุนด้วยนะคะไม่ใช่แค่หักคะแนนอย่างเดียว ค่ะ ขอบคุณค่ะ มีท่านไหนอีกไหมคะมีลูกๆของท่านไหนที่เปิดให้ดูไหมคะ คือนักเรียนเนี่ยก็เข้าได้ครูและผู้บริหารก็เข้าได้แต่ บางทีนักเรียนจะไม่เปิดให้ผู้ปกครองดูดังนั้นผู้ปกครองก็สามารถเข้าระบบของผู้ปกครองดูเองได้นะคะไม่ต้องรอนักเรียนเพราะนักเรียนก็หลายท่านหลายคนก็จะปิดบังข้อมูลนะคะ ค่ะงั้นในส่วนของกิจการนักเรียนก็ขอแจ้งเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอกาสนี้นะคะขอขอบพระคุณนะคะคุณครูจุฑามาศ ติลวันนะคะ